ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง สส.สงขลา เขต 5 พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อวานนี้ประชาชนในพื้นที่หาดปากบางภูมี อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำคลองภูมี ได้ส่งภาพเข้ามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว หลังจากพบว่าน้ำในคลองภูมีขุ่นข้นเพิ่มมากขึ้น ซึ่งปกติแล้วช่วงนี้น้ำในคลองภูมีจะใสสะอาดมากกว่านี้ กลุ่มชาวบ้านเกรงว่าจะมีการดูดทรายเถื่อนกันอีกหรือไม่ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ก็ได้รับคำตอบมาจากผู้ใหญ่บ้านสมจิน ตรีไว ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอควนเนียง แจ้งว่าข้างบนอ่างเก็บน้ำหมู่ 11 ในพื้นที่ตำบลบางเหรียง มีการทำคันริมคลองอยู่ มีการขุดริมคลอง จึงส่งผลให้น้ำขุ่นข้น ในขณะเดียวกันนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง ได้ตอบคำถามเรื่องนี้ว่ากำลังมีการทำเขื่อนกันตลิ่งพังอยู่ด้านบน ทางนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง เพิ่งของบประมาณจากกรมโยธาธิการมาแก้ปัญหาตลิ่งพังให้กับชาวบ้าน นายกชายยืนยันว่าบ่อดูดทรายเถื่อนในคลองภูมีไม่มีแล้วในปัจจุบัน ให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ กรณีลักลอบดูดทรายเถื่อนในคลองภูมี มีการทำกันมายาวนานกว่า 20 ปี แต่ล่าสุดนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง ได้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดสั่งปิดทั้งหมด จนปัจจุบันไม่มีบ่อดูดทรายเถื่อนในคลองภูมี ที่สร้างความเสียหาย สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนสองฝั่งคลองภูมี และนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทองเองก็ได้ยกคลองภูมีให้เป็นคลองต้นแบบในจังหวัดสงขลา ในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เพื่อทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องประชาชนคนสงขลา ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง